สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งผักสวนครัวของเฮาค่ะ ผักนี่ปลูกประมาณเดือนหนึ่ง แต่ว่าก็ปลูกมาเรื่อยๆ จ้ะ บ่ได้ลงทีเดียวเลย หลังจากภาวะเศรษฐกิจมันบ่ดีที่ว่าเป็นโรคโควิดนะจ๊ะ ก็เลยกลับมาบ้าน ปลูกผักสวนครัวเล่นๆ ไปแก้เหงาอะจ้ะ มาเบิ่งเลยจ้าว่าเฮามีผักอิหยังแหน่ ลงทุกอย่างที่สามารถกินได้นะจ๊ะ เฮาไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าเฮามีผักอิหยังกันแหน่ เนี่ย หอมแบ่ง เอาลงเมื่อวานตอนค่ำจ้ะ เอาลงไว้ แล้วก็สิมีผักชีจีน ลงข้างๆ ผักชีจีน หอมแบ่งค่ะ แล้วก็มีอัน อิหยังอีกล่ะ ก็มีแค่นั้นล่ะ มีบักพริกก็บ่ทันได้นี่ติดทันใด บักพริกนี่ปลูกเรื่อยๆ จ้ะ มีปลูกก่อนปลูกหลัง เอามาใส่เรื่อยๆ มันบ่มีฝนก็เลยลองมาใส่ ต้นใดตายก็มาแซมจ้ะ นี่บักเขือ บักเขือก็เริ่มงามแล้วจ้ะ อันนี้อิหยังบ่ อันนี้เป็นพลูของแม่ เอามาปลูกสองรอบแล้วจ้ะ บ่รอด เบิ่งกิ่งนี่สิรอดบ่ น่าสิติดแล้ว เห็นป่งหน่อยหนึ่ง แต่ว่าใส่กระถางบ่รอด มาเบิ่งนี่ ใส่ปลูกไว้นำดิน ปลูกไว้ใต้ต้นบักนาว แต่ว่าปลูกไว้ใต้ต้นบักนาว รอด เบิ่งแหน่ ใบยังเขียวอยู่ อันนี้พลู เอามาปักเบิ่งซื่อๆ ค่ะ อันนั้นที่เฮาใส่ถุงอะ ชำไว้นั่น เพาะชำไว้น่ะเป็นบักหุ่งจ้ะ ก็นั่นก็มีพริก แล้วก็บักอึ เบิ่งหมาโกย บักพริกกำลังเอามาปลูกจัก 3-4 มื้อจ้ะ สิรอดให้บ่ เนี่ย แต่ว่าก็ปลูกเล่นๆ เกิดก็ได้กินเอา บ่รอดก็ถิ่มไปแค่นั้น เพราะว่าอากาศมันร้อนหลาย รดน้ำทุกเช้าแลงจ้ะ แต่ว่าอากาศร้อนหลาย บ่มีฝนเลยเนี่ย ก็ติดอยู่เด้จ้ะ ฟักทอง อันเขียวๆ นั่นน่ะ สิเป็นผักปังเด้อจ้ะ ผักปังกับผักตำลึงเกิดเอง อันนั้นผักขม ผักขมใหญ่ ผักขมใหญ่ อันนี้บักนาวเฮาจ้ะ บักนาว เห็นหน่วยบ่น้อ หน่วยหลายอยู่เด้ บ่ เขาเอิ้นบักนาวอิหยัง บักนาวแป้นบ่ เปลือกบางๆ อะ พอกลับมาก็ตกแต่ง ตัดกิ่งตัดอิหยังจ้ะ แล้วก็เพิ่งแตกออกใหม่งามเลยจ้า หน่วยก็หลาย นี่จ้ะ หน่วยหลายจ้ะ บักนาวเปลือกบางว่านี่สิน้ำหลายจ้ะ เดี๋ยวเฮามาหดผักกันเลยจ้ะ ถ้าเฮาบ่หดช่วงเช้ามันสิแห้งหลายค่ะ เพราะว่าแดดจัดมากเลยจ้ะ หดผักกันเลยจ้า เฮารดผักสวนครัวแล้ว เฮาไปเบิ่งข้าวโพด ข้าวโพดที่ปลูกถิ่มไว้ ข้าวโพดนี่ปลูกประมาณต้นเดือนเมษา ไปเบิ่งว่างามแค่ใดค่ะ เพราะว่าแล้งหลาย รดน้ำเอาจ้ะ ก็มีข้าวโพด บักเขือ ที่ปลูกถิ่มไว้ แตงโมน่ะ ก็มี แต่ว่าแตงโมนี่ขึ้นมาเองธรรมชาติ อันนี้คือข้าวโพดที่ว่าปลูกไว้ตอนต้นเดือนเมษาจ้ะ งามบ่จ้ะ หม่องนั่นสิบ่งาม เพราะว่าหม่องนั่นสิเป็นดิน ดินแบบแข็งมากเลย บ่งาม แต่ว่าส่วนนี้ดินชุ่มๆ ดินร่วน ข้าวโพดงามแน่จ้ะ อันเนี้ยมาเบิ่งแตงโมของเฮา แตงโมบ่ได้ปลูกเด้อจ้ะ แตงโมเกิดขึ้นเอง เพราะว่าเวลาแม่ลาวกินเม็ดลาวก็ถิ่ม โยนถิ่มมาจ้ะ แล้วก็เกิดขึ้นเอง หลายอยู่จ้ะ หลายกออยู่ข้าวโพด อันเขียวๆ นั่นก็เป็นผักขมเด้อจ้ะ นั่นเป็นพุ่ม เป็นผักขมใหญ่ ขึ้นเองธรรมชาติ ผักขม ผักขมงามๆ นี่ใบตู่ ใบแมงลักจ้ะ อันนี้บักพริกเฮากำลังเป็นหน่วย หน่วยดกพร้อมจ้ะ บ่เอาออกดอก ข้างทางสิเอาออกเฮ็ดหยัง เฮาสิมาปลูกดอกดาวเรืองนะจ้ะ เอาไว้ไหว้พระ เอาไว้ตั้งศาลนะจ้ะ ดาวเรืองเนี่ย เบี้ยของดาวเรืองสิเกิดขึ้นเอง เคยปลูกไว้ พอดอกมันแก่มันก็สิหล่นออกมา แล้วมันก็สิขึ้นเองธรรมชาติของมันเองจ้ะ เฮามาเอาเบี้ยมาปลูกข้างศาลพระภูมิ เอาไว้เด็ดไหว้เจ้าที่ ไหว้พระของเฮา นี่คือเบี้ยดาวเรืองของเฮาค่ะ ที่เอามาปลูก งามๆ เลยจ้ะ เฮาสิขุดหลุมให้มันเลิกจักหน่อยเด้อจ้ะ บ่ซั้นน่ะ ต้นดาวเรืองสิล้มตอนฝนมานะจ้ะ เฮาสิเอาปลูกเลิกๆ เพราะว่าช่วงลำต้นของดอกดาวเรืองมันก็ยาวอยู่แล้วจ้ะ เฮาสิปลูกฝังไปขนาดนี้จ้ะ ว้าว เหยียบ เหยียบ
กินแล้ว เดี๋ยวเรากินโลด
จะเอาหมกม่วงไปกินกันจ้ะ